แล้วครับ ลูกวัวครับ
ลูกของ วีโก้2 ล้าน
ลูกวีโก้2 ล้านนะครับ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ
เอาเครื่องมาเนี่ยเครื่องมาเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวโตครับ
เอาเครื่องมาเนี่ยพี่ยัง
ตัวโตมากเลยครับ
เอาเครื่องมาเนี่ยเครื่อง บอกเพื่อนเอามาว่าเจ้าถ่ายภาพไปเรื่อย
บ่อยู่ดอก
โอ้เขานี่ ตัวแม่
เอ
มาแห้ง้
ยมาแล้วเว้ย
มาแห้ง
ตัวเมียครับตัวเมีย
เอาเครื่องมาเครื่องเอาเครื่องมา
ได้ตัวเมียนะครับ นี่ครับแม่ของเขาครับ
เออ
ลูกเจ้า ลูกเจ้าตัวไหนนี่ พ่อตัวไหนนี่
ก็วีโก้2 ล้าน
ลูกเจ้าวีโก้2 ล้านนะครับ
วีโก้2 ล้านออกมาเป็นตัวสีแดง
สีแดงเม็ดมะขาม
สีแดงเลย
แดงเข้มนะครับ
ลูกสีแดงตัวเมีย
เป็นตัวเมีย
มันมาจะอื่นบ่
ตัวเมีย
โอ้เห็นบอกว่าหน่อยอยู่
เป็นตัวเมียครับ
มีนมสีตัว
โอ้โห ครบครบ <laughs> ครบครับครบ
มีนมสีเต้าครับ
สมบูรณ์ครับสมบูรณ์แข็งแรง
เห็นบอกว่าหน่อยเห็นบอกว่าหน่อยเห็นบอก
น่า ยกหัวขึ้นได้แล้ว
มันสิแลนมันสิแลนแต่มันก็ทำไม่ได้ก่อนอยู่ โอ้ยเอามีดเดี๋ยวเอามีดแท่คอมันจริง โอ้โหแท่ง
ถ่ายไปเรื่อย
นั่นลูกแล้วมาเช็ดทักพี่ยังมาเช็ดทักพี่ยังเปียกอยู่
เดี๋ยวขยับ
ไอ้แมวเรียก
เดี๋ยว
เช็ดทักพี่
จะเช็ดให้
อ้าว โอ้ หูยาว หูยาว หูยาวครับแข็งแรงครับ
เบื้องต้นครับเบื้องต้น
ไปมาสม
โอ้
แล้วลูกเอ๋ยโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว มันอยู่ซื่อๆมันจับดึงเลย
เดี๋ยวให้ โอ้ตัวโตมากเลยครับ
เอาดีๆ
เร็ว เร็วขาผมร่นเลย เอาต้องหัวตัว
ดึง
ดีขาวดีขาวเอาหัว เห็นดีขาวสิเบิ้ง ดีขามันก่อนดีขามันเอาหัวออก
น่า
ในหัวมันบ่เจ็ดหัวมันยังเปียกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสิผมพาให้ สิตุ่มพาให้อย่าเพิ่งไปสิ
แดงแป๊ด
กี่ตา
สีแดงแป๊ด
กี่หูกี่ตา ไม่มีตำหนิครับ ตัวนี้2 ล้าน วีโก้2 ล้าน อย่าเพิ่ง ใจเย็น
หูสุดยอดเลยหู
งาม พอพันงามเลย
สีแดงเข้ม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
<coughs>
อย่าเพิ่งยัง
เดี๋ยว พยาบาลก่อน <laughs> พยาบาลเบื้องต้น
ห้า พูดทุกคนมาเลย
โอ้โหไปที่นี่
มัดสะดือเหรอ
เอายังเอายังมา
มัด
ฮะ
นี่มันมี
เสือกได้มีอยู่ด้วย
ในกล่อง
เอามามึงฮะ
ไหน
นั่นน่ะเอามาให้หมดเลย นี่เอามา ตัวเมียสมปรารถนา
โอ้ท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชม
นมสี
อ้าว
ว่างละ
สมบูรณ์แข็งแรง
แม่บอกมอดมัดเลยเนี่ย <laughs> น้องหอมแม่
เล็บพอดี ขันข้วยต้องขันข้วย
ฮะ เออ
ขันข้วยต้อง ขันข้วยต้องแก้เล็บ
เออพวกตาเล็บแล้ว พวกตาเล็บ อันนี้บ่ตัดบ่
เนี่ยเอาไปให้ลุงแกะเล็บออก แกะเล็บมันคลิปอ่อนออก แกะเล็บอ่อนออกเลยเล็บมันจะได้โปงงาม ถ้ามันอ่อนๆมันจะค่อยบ่แข็ง
เออ มันกำลังนอนสบายอยู่
โอ้
เล็บม่นบ่เล็บ
โอ้มันแข็งแรง พ่อแข็งแรงดีวะ นู่น แข็งแรง นึกว่าแต่ใต้คาท้องเลยเห็นแต่บดกระดุกกระดิก <laughs> เห็นแต่ขา
เออ ตาเบา แรกพวกเหี่ยวเนาะไม่ยอมตรงต้นเนาะ
พวกมันจะมีก่อนไอ้ฟองน้ำก่อนมาก่อนตัวพวกนั้นนะ
เออพวกเหี่ยว
นั่นนั่นมันแตกนู่นน่ะนั่นมันแตกอยู่นู่นน่ะ
แต่มากินแต่มากินดิ แม่มันกิน
พุงเหี่ยวนะ
เออพวกเหี่ยวมันแม่มันกินกูมาแม่มันเขียนไปตัว
แพทย์สนาม <laughs> แพทย์สนามจำเป็น <laughs> แพทย์สนาม
นางขานางขา นางขาปู เออมันสั่นตัว ที่ตัวแปดหน่อยแปดหน่อย
ตัวนี้ ต้องเวลาจะตัดต้องดึงออกมาก่อนดึงให้มันก่อนมันเห็นไหม
จะตัดสันแห่งไหน
เสือกกูไม่อยู่จะไปเอาเสือกได้ไหมเนี่ย
ใช่ได้
ได้อยู่
เดี๋ยวจะเฝ้ามัดจะเฝ้าตัดพี่จะเฝ้าตัดเดี๋ยวรอเสือกก่อน เอาปล่อยมันไว้อย่างนั้นก่อน
ได้ไม่ได้ มันก็สีนั่นนี่
มันบ่ลุกเข้าไปข้างในหรอก
โอ้ธรรมดาทำมัดไว้
บ่มันบ่คือได้
ไปหนึ่งก่อน
ได้บ่ได้
ไปหาก่อนจับมาจับไว้มาจับไว้เจ้าจับไว้นี่ มาจับไว้เดี๋ยวมันลุกนี่ นี่โอเด่น เสร็จเอาเครื่องเสร็จยังมันเสร็จ
ปล่อยมันอยู่ท่านั่นล่ะให้มันอยู่ท่านั่นล่ะเดี๋ยว
ไปหนึ่งก่อน
ไปเตรียมด้ายมามัด กำลัง ทำสะดืออยู่ครับ ทำสะดือครับ
มัดยังบ่ตัด
มัด ล่าง ทำความสะอาด ทำความสะอาดฉีด มัดสะดือ แล้วก็ ใช้น้ำยาฆ่าหนอนนะครับ ฉีด ทีหลัง
เนี่ยที่
วางไว้ลูกวาง ตัด
เออล่ะเห็นบอลได้ภายบ่พ่อเลย พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิเอ้า นาทรงฝ่าโมทรงดินผู้ทรงศีลท่าทรงสุพุทธาทรงอากาศพุทธังเกี่ยวขาดทังมังเกี่ยวขาดสังฆังเกี่ยวขาด ศัตรูเวพาวินาศสันติ นักโลนักโลกุกุตโตสิโลปเต